ครับวันนี้นะครับ วัน พฤหัสนะครับที่สิบ มิถุนายนนะครับ ลูกค้านะครับมาสั่งจองไว้หลายวันแล้วนะครับตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับชุดสี่คูณสี่นะครับกระแทกข้าง สี่คูณสี่กระแทกข้างนะครับ Power Amp Cat H นะครับสองตัวนะครับ Pre-amp นะครับ ชุดนี้แรงๆนะครับพร้อมเบรกเกอร์ไฟนะครับ rack เสร็จสรรพนะครับ สำหรับลูกค้านะครับ เอฟ ซี วินิจออโต้ซาวนะครับ เอฟ ซี พจน์ คนยโสนะครับสนใจนะครับก็สอบถามกันมาได้นะครับ กับชุดโปรโมชั่นสี่คูณสี่นะครับ กระแทกข้างนะครับไม้ปาติเกิลนะครับทั้งชุดชุดนี้นะครับ พร้อมส่ง สามหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับวันนี้ ลูกค้านะครับเอารถมารับสองคันนะครับ ลูกค้าอยู่กาฬสินธุ์นะครับยางตลาดนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไปใช้ที่กาฬสินธุ์นะครับ เปิดนิดเดียวนะครับ งานคุณภาพนะครับจากวินิจออโต้ซาวนะครับก็ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามผลงาน นะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับงานคุณภาพจริงๆนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่มานะครับ เล่นไม่ยากนะครับ แรงมากนะครับชุดนี้เปิดนิดเดียวนะครับ แรงนะครับเปิดนิดเดียวนะครับ power อยู่ center นะครับเที่ยงตรงนะครับชุดนี้นะครับสามหมื่นกว่าบาทนะครับทักมาได้นะครับ ขั้นตอนการแพ็คส่งลูกค้านะครับ กันฝนนะครับกันกระแทกนะครับ กันฝนกันกระแทกนะครับวันนี้ลูกค้านะครับมารับเองนะครับ ครับเราซีลให้อย่างดีนะครับกันฝนนะครับ วันนี้ลูกค้ามารถมาสองคันนะครับชุดสี่คูณสี่นะครับ ไปใช้ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับยางตลาดนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะมาซื้ออีกนะครับโครงการนะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับแล้วก็ตู้เปล่าอีกสี่ใบนะครับโครงการใหญ่นะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ก็รอชมผลงานชุดใหม่นะครับเร็วๆนี้นะครับ กับชุด มินินะครับ ก็ติดตามผลงาน เอฟ ซี ของ ร้านวินิจออโต้ซาวด์นะครับ ติดตามผลงานนะครับแฟนเพจนะครับ YouTube เอฟ ซี ของพจน์ คนยโสนะครับ เอฟ ซี ร้านวินิจออโต้ซาวด์นะครับ ให้ชมน้ำจิ้มเล็กๆก่อนนะครับ ตู้เสียงกลางตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตอนนี้นะครับลูกค้าถามมาเยอะมากนะครับลูกค้าติดต่อมาเยอะมากนะครับ ให้ชมนิดนึงนะครับ อ่าตู้เสียงกลางนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ หกนิ้วสองดอกนะครับลำโพงของวินิจออโต้ซาวด์ นะครับที่เคยโด่งดังมาในรถยนต์นะครับ กับงานคุณภาพนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเพิ่ง อันนี้เป็น ตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปให้ชมนะครับ ก็ถ่ายมือเดียวนะครับ ก็ขอ งานสวยๆนะครับ มือจับสวยงามนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ เก็บเงินรอเลยนะครับ ชุดคาราโอเกะนะครับ ชุดงานดนตรีเล็กๆนะครับ เคลื่อนย้ายนะครับ เคลื่อนที่เร็วนะครับ ก็ต้องกับชุดนี้นะครับ เดี๋ยวตู้เบสกำลังจะมานะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝาก เอฟ ซี นะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี พจน์ คนยโสนะครับ เอฟ ซี วินิจออโต้ซาวด์ทุกท่านนะครับ